การแยกสารผสมโดยวิธีการใช้แม่เหล็กดูด จัดทำโดยนางสาวสุทธิวรรณแก้วประดิษฐ์ ตำแหน่งครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียน Banratpattana เรื่องการแยกสารเนื้อผสม โดยวิธีการใช้แม่เหล็กดูด สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกและผู้ที่สนใจในการเรียนเรื่อง วิธีการแยกสารโดยการใช้แม่เหล็กดูด สาระที่สอง วิทยาศาสตร์กายภาพ มาตรฐานการเรียนรู้ ว สองจุดหนึ่ง เข้าใจสมบัติของสสาร องค์ประกอบของสสาร ความสัมพันธ์ระหว่างสมบัติของสสารกับโครงสร้าง และแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาค หลักและธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงสถานะของสสาร การเกิดสารละลาย และการเกิดปฏิกิริยาเคมี ตัวชี้วัด ว สองจุดหนึ่ง ป หกทับหนึ่ง อธิบายและเปรียบเทียบการแยกสารผสม โดยการหยิบออก การร่อน การใช้แม่เหล็กดึงดูด การรินออก การกรอง และการตกตะกอนโดยใช้หลักฐานเชิงประจักษ์ รวมทั้งระบุวิธีแก้ปัญหาในชีวิตประจำวัน เกี่ยวกับการแยกสาร ซึ่งเป็นตัวชี้วัดปลายทาง สาระสำคัญ การใช้แม่เหล็กดึงดูด เป็นวิธีการแยกสารผสม ที่ในส่วนประกอบหนึ่งของสารผสม มีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ หรือเรียกว่าสารแม่เหล็กนั่นเองค่ะ เช่น ผงตะไบเหล็ก โดยใช้อำนาจแม่เหล็กดึงดูดสารแม่เหล็ก ให้แยกออกจากสารผสมนั้นนั่นเอง จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ นักเรียนสามารถอธิบายวิธีการแยกสาร ด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูดได้ ด้านทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนออกแบบขั้นตอนการทดลอง และทดลองการแยกสารผสม ด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูดได้ และด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีวินัย มีความรับผิดชอบ และมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย สวัสดีจ้าเด็กๆ เรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูขอทบทวนความรู้ของพวกเราก่อน อ่ะ นักเรียนดูสิ คุณครูมีภาพเนี่ยมาสามภาพ ภาพที่หนึ่งเป็นภาพอะไรคะ ลูกอมหลากสีใช่ไหมคะ ภาพที่สองเป็นภาพอะไรคะ รู้จักไหมเอ่ย น้ำปลานั่นเองใช่ไหมคะ ภาพที่สามเป็นภาพอะไรคะ ข้าวสารผสมอยู่กับข้าวเปลือกนะคะอ่ะทีนี้คุณครูอยากจะถามนักเรียนว่า ครูอยากจะรู้ว่า อะไรเอ่ยภาพไหนบ้างที่เป็นสารเนื้อเดียวแล้วภาพไหนบ้างล่ะคะที่เป็นสารเนื้อผสม ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ลองคิดสิคะ ได้คำตอบไหมเอ่ยสารเนื้อเดียวคือภาพที่เท่าไหร่คะ ภาพที่สองนั่นเองนั่นก็คือน้ำปลา ส่วนสารเนื้อผสมคือภาพที่เท่าไหร่คะ ภาพที่หนึ่งและภาพที่สามนั่นก็คือ ลูกอมหลากสีและ ข้าวสารผสมอยู่กับข้าวเปลือกนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆต่อไปนะคะคุณครูจะทบทวนความรู้เกี่ยวกับวิธีการแยกสารเนื้อผสมว่ามีวิธีการใดบ้างนะคะ วิธีการแรกเลยคือการหยิบออก วิธีการที่สองการตกตะกอนวิธีการที่สามการรินออกวิธีการที่สี่การร่อนวิธีการที่ห้าการกรองวิธีการที่หกการใช้แม่เหล็กดูดนั่นเองค่ะ เรามาเรียนรู้วิธีการหยิบออกกันเลยนะคะพร้อมหรือยังคะ ไปกันเลยการหยิบออกเนี่ยนะคะเป็นการแยกสารระหว่างของแข็งออกจากของแข็งนะคะซึ่งของแข็งนั้นจะต้องมีสีรูปร่างหรือขนาดที่แตกต่างกันชัดเจน การตกตะกอนมีใครตอบตัวเองได้บ้างเอ่ยว่าเป็นยังไงคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ตอบได้ไหมคะ ถ้าตอบได้นะคะคุณครูขอปรบมือให้เลยค่ะส่วนคนที่ยังตอบไม่ได้นะคะเดี๋ยวมาฟังคุณครูว่าการตกตะกอนเนี่ยเป็นยังไงนะคะการตกตะกอนเป็นการแยกสาร ที่เป็นของแข็งออกจากของเหลวซึ่งของแข็งนั้นนะคะจะค่อยๆแยกตัวและจมลงไปที่ก้นภาชนะนั่นเองค่ะ เราเดินทางมาถึงวิธีการที่เท่าไหร่แล้วคะ วิธีการที่สามนั่นเองนั่นก็คือการรินออกนะคะการแยกสารโดยการรินออกเนี่ยเป็นการแยกของแข็งออกจากของเหลวโดยการรินของเหลวออกจากของแข็งนั่นเองค่ะเช่น การล้างข้าวสารในชีวิตประจำวันของพวกเรานั่นเอง ต่อไปการร่อน การร่อนเป็นการแยกของแข็งออกจากของแข็งนะคะ ซึ่งของแข็งนั้นจะต้องมีขนาดที่ต่างกันนะคะ โดยเราจะร่อนผ่านรูตะแกรง ตอนนี้เราเดินทางมาถึงวิธีการที่ห้าแล้วนะคะนักเรียน วิธีการที่ห้าคือ การกรองนั่นเองค่ะ การกรองเป็นการแยกของแข็งออกจากของเหลวนะคะ ซึ่งของเหลวจะไหลผ่านตัวกรองที่มีรูขนาดเล็ก เช่นกระดาษกรอง นักเรียนเคยเห็นเคยรู้จักไหมคะ กระดาษกรอง ซึ่งของแข็งที่ผ่านรูกรองไม่ได้ก็จะค้างอยู่บนตัวกรองค่ะ วิธีการที่หก การใช้แม่เหล็กดูด วิธีการนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราจะเรียนกันในวันนี้นั่นเองอ่ะ การใช้แม่เหล็กดูดนะคะ เป็นการแยกสารที่เป็นของแข็ง ซึ่งของแข็งนั้นเป็นสารแม่เหล็ก ปนอยู่กับสารอื่น เราจะต้องใช้แม่เหล็กดูดสารแม่เหล็กที่ปนกับสารอื่นๆออกมาค่ะ เอ๊ะ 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 คุณครูมีอะไรจะให้นักเรียนดูด้วยค่ะ นักเรียนลองสังเกตภาพนี้ดีๆสิคะ ว่าเป็นสารเนื้อเดียวหรือเนื้อผสมกันนะ ติ๊กตอก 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 เอ๊ะ มันมีสีน้ำตาลปนกับสีดำ น่าจะเป็นสารเนื้อผสมแน่เลย ใครคิดว่าเป็นสารเนื้อผสมบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ สารนี้คือสารเนื้อผสม ซึ่งเป็นการผสมของดินทรายกับผงตะไบเหล็กนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะแยกสารนี้ให้เป็นสารเนื้อเดียวล่ะ นักเรียนมีวิธีการแยกอย่างไรคะ ช่วยออกแบบวิธีการทดลองหน่อยได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวครูจะให้เวลานักเรียนนะคะ ออกแบบการทดลอง แล้วมาดูกันสิว่าเหมือนกับของคุณครูหรือเปล่าติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก โอ้ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ <laughs> ใกล้เสร็จหรือยังคะ อ่ะถ้ายังไม่เสร็จนะคะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ การออกแบบการทดลองการออกแบบการทดลองนี้เป็นการออกแบบของนักเรียนของคุณครูเองค่ะ ซึ่งกลุ่มแรกนะคะเขาใช้บีกเกอร์กับแท่งแม่เหล็กเท่านั้นเองค่ะเขาใช้วิธีการเอาแท่งแม่เหล็กนะคะหย่อนลงไปในสารผสมที่ มีผงตะไบเหล็ก ปะปนอยู่นะคะโดยหย่อนลงไปจากนั้นก็เอาแท่งแม่เหล็กขึ้นมาและก็เอาผงตะไบเหล็กที่ติดอยู่กับแท่งแม่เหล็กออกมาใส่ในบีกเกอร์อีกใบค่ะ ส่วนกลุ่มที่สองนะคะเขาใช้วิธีการเทสารผสมลงไปในจานกระดาษก่อนนะคะเพื่อทำให้สารผสมนั้นกระจายนะคะแล้วใช้แท่งแม่เหล็กดูดไปรอบๆจากนั้นก็นำแท่งแม่เหล็กขึ้นมาโดยที่มีผงตะไบเหล็กเนี่ยติดอยู่กับแท่งแม่เหล็ก และก็เอาผงตะไบเหล็กนะคะ ออกจากแท่งแม่เหล็กใส่บีกเกอร์อีกใบค่ะ เหมือนกับการออกแบบของนักเรียนบ้างไหมเอ่ย
วิธีที่หนึ่งนำแม่เหล็กมาหย่อนไว้ในบีกเกอร์ที่มีตะไบเหล็กผสมอยู่กับทราย แล้ววิธีที่สองก็คือนำแม่เหล็กออกมาใส่ในบีกเกอร์อีกอัน มันจะมีเศษเหล็กที่ติดอยู่ใน ที่ติดอยู่ที่แม่แล้วก็เอามาใส่ในบีกเกอร์
เป็นไงบ้างคะได้ฟังเสียงนักเรียนของครูอธิบายการออกแบบการทดลองของกลุ่มเขาเองนะคะ ก่อนเราไปทำการทดลองกันนะคะมาดูใบบันทึกกิจกรรมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องบันทึกอะไรบ้าง การทดลองนะคะเดี๋ยวให้เราเนี่ย บันทึกลักษณะของสารผสมนะคะที่เราสังเกตได้ อย่างที่สองนะคะให้เราบันทึกผลการแยกผงตะไบเหล็กกับดินออกจากกันนะคะได้ผลยังไง อย่างที่สามคือให้เราบันทึก การสรุปผลการทดลองว่าเราทดลองแล้วผลเป็นยังไงบ้างนะคะ จากนั้นนะคะก็มีข้อดีและข้อเสีย ของการใช้วิธีการแยกสารโดยใช้แม่เหล็กดูดค่ะบันทึกข้อมูลให้ครบนะคะเด็กๆพร้อมที่จะไปดูวิธีการทดลองหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เป็นไงบ้างคะ การทดลองสนุกใช่ไหมล่ะคะ จากการทดลองนะคะ เราจะพบว่าสารผสมระหว่างดินกับผงตะไบเหล็กนะคะ เมื่อใช้แม่เหล็กไปดูดบริเวณใกล้ๆผงตะไบเหล็กก็จะติดขึ้นมากับแท่งแม่เหล็กค่ะ ทำให้เราเนี่ยสามารถแยกดินกับผงตะไบเหล็กออกจากกันได้ เป็นไงบ้างคะ วันนี้พอที่จะเข้าใจวิธีการแยกสารโดยการใช้แม่เหล็กดูดไหมคะ แล้ววิธีการแยกสารโดยการใช้แม่เหล็กดูดเนี่ย เราสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไรบ้างเอ่ย โอ้ ช่วยกันคิดหน่อยสิคะ อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างของครูนะคะ ตัวอย่างของครูใช้ในการแยกขยะค่ะ เช่น เราแยกขยะที่เป็นโลหะหรือเหล็กออกจากขยะอย่างอื่นได้โดยง่ายดายนะคะ สอง ใช้ในการประกอบการเรียนค่ะ สาม ใช้ในการดูดกุญแจจากรูหรือร่องเล็กๆนะคะ เอ๊ะ ใช้ได้จริงไหมคะ อ่า ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้จริงๆด้วย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของการเรียนแล้วนะคะนักเรียน ก่อนจากกันไป คุณครูขอฝากคำถามท้ายบทเรียนเอาไว้สองข้อนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ